สวัสดีครับ มาแล้วนะฮะสำหรับ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะไปดูกันเลยว่ามีใครบ้าง เริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะมีด้วยกัน สาม คนฮะ ชุอิจิกอนดาจากชิมิสุเอสพาวดานิเอลชมิดจากซินทรูเดสแล้วก็ไอจิคาวาชิมะจากสตาร์บู มาดูที่กองหลังก็ใส่มาด้วยกัน เก้า คนมีมิกิยามาเนะจากคาวาซากิฟอนทาเล่ฮิโรกิซากาอิจากอุระวะเรดไดมอนด์มายะโยชิดะจากชาวเก้ศูนย์สี่ทาเคฮิโร่โทมิยาสึจากอาร์เซนอลโชโกทานิกุชิจากคาวาซากิฟอนทาเล่โคอิทาคุระจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคฮิโรกิอิโตะจากสตุตการ์ดยูโตะนากาโตโมะจาก เอฟ ซี โตเกียวและยูตะนากายาม่าจากฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ มาที่แผงกองกลางครับอัดแน่นมาถึง สิบเอ็ด คนด้วยกันมีวาตารุเอนโดจากสตุตการ์ดฮิเดมาสะโมริตะจากสปอร์ติ้งลิสบอนอาโอทานากะจากฟอร์ทูน่าดุเซนดอฟกาคุชิบาซากิจากเลกาเนสคารุมิโตมะจากไบรตันแอนด์โฮปอัลเบียนไดจิคามาดะจากไอทักแฟรงก์เฟิร์ตริสึโดอันจากไฟรบวกจุนยะอิโตะจากแรงในฝรั่งเศสฮะทาคุมิมินามิโนะจากโมนาโกทาเคฟุสะคุโบะจากเรอัลโซซิดัดและยูกิโซมะจากนาโกย่าแกมปัส และสามกองหน้าก็จะมีไดเซนมาเอดะจากเซลติกทาคุมะอาซาโนะจากโบคุมแล้วก็อายาเซอุเอดะจากเซอร์เคิลบรูช